นะคะไปดูกรณีที่มีการแชร์ภาพเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งค่ะที่ไป ไดร์ฟกอล์ฟที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำสายศรอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จนคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าล่าสุดนี้เจ้าตัวมารายงานตัวแล้วนะคะคือมาพบกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เสียค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กันหน่อยเป็นภาพจากคลิปนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันที่
ค่ะ
สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาแชร์ออกไปหลายคนก็ให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจะจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายภาพกันเยอะด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายทั้งกับนักท่องเที่ยวแล้วก็อันตรายกับสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมได้ค่ะซึ่งจากภาพนี้เนี่ยคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็นำคลิปมาเผยแพร่ทาง เฟซบุ๊ก นะคะให้หัวหน้าอุทยานเขาใหญ่เนี่ยเร่งตามตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบหลักฐานมีลูกกอล์ฟที่ตกอยู่ริมน้ำและในป่าอีกด้านห่างจากจุดที่ตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรรวมสองลูกด้วยกันค่ะแล้วก็ยังมีเสาตัวทีรองลูกกอล์ฟอีกหนึ่งอันด้วยซึ่งล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ Drive Golf เนี่ยก็ขับรถขึ้นไปพบกับคุณกิติชัยรุ่งไพบูลย์วงศ์ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสนะคะก็ทราบว่าเป็นคนจังหวัดสระบุรีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นคนคนเดียวกันกับที่ปรากฏในคลิปนี่แหละค่ะแล้วก็บอกว่าไม่รู้กฎระเบียบข้อห้ามพร้อมกับยินยอมให้เปรียบเทียบปรับตามระเบียบซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตักเตือนแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปสูงสุด ห้าพัน บาทนะคะฐานฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ยค่ะก็เป็นที่เตือนภัยกัน
ค่ะก็จริงๆไม่ใช่สถานที่
ค่ะ
drive นี่นะคะ ถ้าไปอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย
อืม
ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย